สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ วันนี้เราจะกลับมาทำเรื่องอนิเมะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะหยิบยกเรื่อง ชาแมนคิง ราชันแห่งภูต ในหัวข้อสุดยอดแห่งการ์ตูนที่มี character design ที่ดีมากๆเลย เราจะมาดูกันว่าอะไรที่มันเป็นเหตุผลที่จะมา support ว่า ชาแมนคิงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ออกแบบตัวละครได้ดีมา สิบ หัวข้อนะครับ เหมือนเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องคำเตือนไว้ก่อนนะครับเพื่อคำเตือนไว้ก่อนว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมี spoil นะครับ ถ้าใครที่ยังอยากจะไม่โดน spoil เนี่ยหรือว่าอยากจะไปรับชมนะครับ รับฟังก่อนเนี่ยอาจจะปิดคลิปนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาดูก็ได้ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยรู้เรื่องราวอยู่แล้วนะครับ จริงๆเรื่องราวที่จะมาพูดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในเนื้อหาของภาคแรกเลยนะครับ ก็คือภาคโยศึกชิงชาแมนไฟท์ต่างๆนะครับ ซึ่งการ spoil ในเนื้อเรื่องถัดๆไปเนี่ยก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้ดูภาคใหม่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ชาแมนคิงนะครับ เขียนโดยอาจารย์ฮิโรยุกิ ทาเคอิ ตีพิมพ์ในนิตยสารเนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในยุค เก้าแปด แต่ต้องบอกก่อนว่าอนิเมะเนี่ยจะอยู่ในช่วงต้นต้นยุค สองพัน แล้วนะครับ จะมีอนิเมะต้นยุค สองพัน เนาะ แล้วก็เพิ่งจะมีอนิเมะที่เป็นรีเมคใหม่นะครับ ปี สองพัน ประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค หัวข้อแรก อ่า หัวข้อแรกก็คือพระเอกนางเอกของเรื่องชาแมนคิงเนี่ย มันเป็นอะไรที่แปลกมาก ปกติอย่างพระเอกเนี่ยเขาจะมีความแบบดุดัน มุทะลุ มีความเลือดร้อน กินจุ active ตลอดเวลา ฝ่ายนางเอกเนี่ย ก็จะเป็นคน support หรือบางนางเอกเนี่ยอาจจะค่อนข้างน่ารำคาญไปนิดนึง แต่ว่าชาแมนคิงเนี่ยมันแตกต่างออกไปเลย พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ชิลๆ เป็นคนที่ชิลๆมาก ฉันไม่อยากจะทำอะไรเยอะ ฉันไม่ค่อยอยากจะ active มาก ฉันต้องการความสงบสุขของชีวิต ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยการ์ตูนณตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องไหนเนี่ยที่มี character design เนี่ยแบบนี้ โยเนี่ยจะเป็นพระเอกที่มีจุดเด่นมาก แล้วก็หูฟังที่โยเนี่ยชอบใส่เนี่ยมันคือเป็นอะไรที่ณตอนนั้นเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์มาก หลายๆคนเนี่ยมักจะทำตามกันเลยนะครับ แล้วก็โดย character ความ chill ทั้งการแต่งกายของโยหรือว่าทั้งเรื่องนิสัยของโยเองก็ตามเนี่ยพอมาบวกกับเนื้อเรื่องเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมีความแปลกใหม่นะ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นพระเอกในการรักความยุติธรรมนะครับ ถ้าเกิดเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ยโยเองก็จะเป็นคนที่ยื่นมือไปช่วยเสมอ แอนนานะครับ แอนนาเนี่ยเปิดเรื่องมาเนี่ยค่อนข้างช็อกเนาะเพราะว่า แอนนาเนี่ยเปิดเรื่องมาบอกว่าเอ้ยฉันเป็นคู่หมั้นของชาแมนคิงฉันจะเป็นคู่หมั้นของอาซากุระโย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ส่วนมากเนี่ยการ์ตูนมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักหรือว่าล็อกมงมาขนาดนี้อ่าแต่ว่าแอนนากับโยเนี่ยคือเรียกว่าล็อกมงกันมาเลยนะครับแอนนาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความเฟมินิสต์เป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งเรียกว่าฝีมือความสามารถในการต่อสู้พลังชาแมนต่างๆเนี่ยเหนือกว่าโยซะด้วยซ้ำอ่าเรียกว่าต้องมาสอน การต่อสู้นู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับความดุของแอนนาเนี่ยหรือว่าการใช้พละกำลังเนี่ย ต้องเรียกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ Last Boss ฉันก็ตบมาแล้วฉันก็ตบฉันก็ต่อยมาแล้วฉะนั้นเนี่ยแอนนาเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของความเฟมินิสต์เลยซึ่ง พอมาดูนักการ์ตูนหรือว่ามังงะณตอนนั้นเนี่ยพระเอกกับนางเอกแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากในช่วงนั้นมันยังไม่เคยมีอะไรที่ ฉีกแนวฉีกขนบขนาดนี้นะครับนี่ก็คือหนึ่งใน character design ที่อาจารย์แกเนี่ยกล้าเขียนออกมาแล้วก็มันก็ฮิตติดลมบนเนี่ยนะทั้งสองคนเนี่ยก็ยังมีความ popular อยู่เสมอนะครับ ต่อมาคือ เรื่องชาแมนคิงเนี่ยมีการใช้สีสีที่ค่อนข้าง colorful แต่ว่ามันก็ไม่ฟุ้งเกินไปนะครับก็คืออ่ะอย่างยกตัวอย่างภาพนี้เนาะ โยที่มีเป็นพระเอกเนี่ยผมสีน้ำตาลเข้มแอนนาผมสีน้ำตาลอ่อน อ่าโฮโรฮาโร่เนี่ยผมสีฟ้าเต๋าเลนผมสีม่วงผมแหลมซะด้วยช็อกโกเลิฟผม afro รีเซิร์ฟผมเขียวอ่ะแล้วก็มีอีกทรงหนึ่งเนาะที่เป็นที่น่าจดจำคือทรงริวริวดาบไม้นะครับซึ่งเป็นทรงที่แบบแก๊งสเตอร์มอเตอร์ไซค์มากเราก็ได้จำสีได้เนาะเช่นอ่ะโฮโลโฮโลเนาะใช้น้ำแข็งสีฟ้า อ่ะรีเซิร์ฟผมสีเขียวแต่งตัวมาในธีมสีเขียวซึ่ง การ์ตูนบางเรื่องนะณตอน gen นี้เนี่ยหรือว่า gen ก่อนๆเนี่ย คือถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือใช้น้ำแข็ง สีแดงใช้ไฟอะไรพวกนี้ไปเลยซึ่งมัน มันมันจะรู้สึกว่าเออ มันจะตรง character เกินไปแต่ว่าพอเป็นชาแมนคิงเนี่ย มันจะมีแค่สีแต่ว่า detail ของแต่ละคนเนี่ยของการใช้อาวุธต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยที่ดีไซน์ออกมาเนี่ย เอกลักษณ์มันต่างกันมากเลยนะนี่เป็นแค่กลุ่มเดียวเนาะที่มีเป็นเอกลักษณ์ที่มันต่างกันขนาดนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือข้อสองเนาะ ต่อมาเป็นข้อสามนะครับก็คือภาพเดิมมาแหละเรามาดูเรื่องชาแมนเนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่าวิญญาณประจำตัว วิญญาณประจำตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำแบบสัวๆเนาะเขาก็มีทั้งแบบมีทั้งซามูไรอามิดามารุเป็นซามูไรอ่าบาซอนเป็นนักรบโบราณอ่ามีโจร มีนางพยาบาล อ่าหรือแอนนาจะใช้ปีศาจเซนกิโกกิจะมีภูตน้ำแข็งมีมิกที่เป็นเสือแล้วก็มีเทวดาของรีเซิร์กซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็แตกต่างอีกละคนเนี่ยก็เท่แล้ว วิญญาณประจำตัวเนี่ยเท่เข้าไปอีกอ่าซึ่งอันเนี้ยคือผู้ประจำกายเนี่ยที่มันมีความหลากหลายมีทั้งเป็นคน มีทั้งเป็น สัตว์มีทั้งเป็นเทพต่างๆนะครับที่อาจารย์เนี่ยเขาแกะเอามาข้อมูลมาเนี่ย ต่อมาอาวุธเนี่ยอาวุธในเรื่องชาแมนคิงเนี่ยมันแทบจะไม่ซ้ำกันเลยพอที่แปดเนี่ยก็จะมีวิญญาณประจำตัวก็คือนางพยาบาลเนาะอ่าที่เป็นภรรยาแล้วก็จะใช้แบบคล้ายๆเหมือนกับมีดที่เป็นกิโยตินอ่าหรือว่า ซิลเวอร์เนี่ยซิลเวอร์เนี่ยเขาก็จะมีสปิริตหลายตัวนะครับมีนก อ่ามีงูมีเต่าแล้วเขาก็ oversoul มาเป็นอาวุธหลายๆอันได้แล้วก็ซิลเวอร์เนี่ยเท่มากเพราะว่า เขาสามารถรวม oversoul ต่างๆเนี่ยแล้วยิงเป็นเหมือนกับ Silver Totem ได้เหมือนเป็นปืนใหญ่อย่างเท่นะครับหรือว่าในทีม ฮาโอเนี่ย เขาก็จะใช้เหมือนกับเป็นตุ๊กตาเนาะที่ตุ๊กตาที่แบบมีมีเรื่องราวด้วยนะที่แบบว่าทางคุณคุณแม่ให้ตุ๊กตานี้มานะแล้วน้องเนี่ยเป็นลูกของมาเฟียต่างๆเนี่ยแล้วน้องก็ได้ใช้ตุ๊กตานี้นะครับหรือว่าบางคนอย่างเต๋าจุนเนี่ยใช้ตัว ยันนะครับยันของผีจีนอะไรประเภทเนี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ย ชาแมนคิงอ่ะมันทำให้เราเห็นเลยว่าอาวุธเนี่ย มันมีโคตรเยอะเลยแล้วก็มันสามารถหยิบอะไรมาเนี่ยก็สามารถเป็นอาวุธได้นะครับโอเค ต่อมา ชาแมนคิงเนี่ยมันมีเรื่องการพัฒนาความสามารถด้วยณตอนแรกเนี่ยณตอนแรกเนี่ยเขาจะปูเรื่องของวิญญาณประจำตัวซึ่งวิญญาณประจำตัวเนี่ยของโยก็จะเป็นอามิดามารุเนาะเป็นซามูไร อ่าแล้วจากนั้นเขาจะบอกว่าการใช้วิญญาณประจำตัวเนี่ยเข้าสิงร่างแล้วสู้เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพคุณก็ต้องเอาวิญญาณเนี่ยมา oversoul นะครับกับอาวุธของคุณสิอ่าแล้วโยก็ oversoul นะครับอามิดามารุอินฮารุซาเมะนะครับก็คือดาบฮารุซาเมะนี่แหละ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีการพัฒนาอีกขั้นว่ะมันไม่ได้มีแค่วิญญาณประจำตัวแล้วก็อ่ะสู้ฉันสู้กันนะเหมือนกับใช้ stand สู้นะณตอนเวลานั้นเนาะเขามีการ oversoul แล้วก็มาสู้โดยใช้อาวุธต่างๆและอย่างที่เห็นเนาะ มันค่าท่าต่างๆท่าการโจมตีต่างๆนะครับรวมถึงตัว อามิดามารุกับโยเองเนี่ย มันก็มีการดีไซน์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอ่ะอันนี้ขั้นหนึ่งเนาะหรืออนาคตเนี่ยที่โยเนี่ยมีดาบฟูซุโนะมิตามะสีแดงแล้วเนี่ยโยก็สามารถ oversoul สองดาบได้อีกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมีการพัฒนาแบบเยอะเลยไม่ค่อยสิ้นสุดเท่าไหร่ และการดีไซน์ของแต่ละร่างเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับมี oversoul ร่างหนึ่ง บางทีโยเปลี่ยนชุดแล้วอ่ามีเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้อ่ามีดาบมีอาวุธเพิ่มเติมนะครับหรือว่า อ่าไม่ใช่โยอาจจะเป็น ฟอลที่แปดนะครับ อ่านางพยาบาลก็คือเป็นเป็นเมียตัวเองนั่นแหละ นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแปลงร่างแล้วว่าอ่ะ ฟอลเนี่ยคือตัวนิดนึงอ่ะแล้วก็นางพยาบาลก็จะเป็นตัวใหญ่ละอ่ะก็จะมีใช้เข็มฉีดยาใช้มีดผ่าตัดต่างๆเออมันทำให้รู้สึกว่า โอ้โหดีไซน์อ่ะ มันเปลี่ยนเลยนะแล้วก็พลังมันเปลี่ยนตามดีไซน์ด้วยทรงผมก็เปลี่ยนนะครับรวมถึงขนาดต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดมันรู้สึกว่ามีการพัฒนาของตัวละครของความสามารถที่ดี อ่านี่คือข้อห้านะครับ ต่อมาเป็นข้อหกเนี่ยคือ ทุกตัวละครชาแมนคิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตัวประกอบตัวร้ายก็ตามเนี่ยอย่างน้อยในหนึ่งตอนเนี่ยอาจารย์แกชอบปู background มาก่อน อย่างด้านซ้ายเนี่ยก็คือ ลีไปหลงอ่าลีไปหลงกับ เต่าจุนนะครับที่ลีไปหลงเนี่ยสวยมากเป็นดาราหนังมีวิมีกำลังภายในต่างๆ อันนี้อาจารย์ reference มาจากบรูซลีเนี่ยแหละ แล้วก็โดนอ่าโดนเต่าเอ็นเนี่ยสั่งเก็บอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มาเป็น อ่าวิญญาณประจำตัวของ เต่าจุนแล้วก็เกิดความรักกันต่างๆ นานานะครับ อันนี้ก็เป็น background story ที่อาจารย์เนี่ยแกมักจะปูไว้คือแกไม่ได้แบบเปิดตัวละครมาโป้งๆ พอเลิกใช้แล้วก็จากไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือว่าฮาโอเนี่ยกว่าที่จะเทพมาขนาดนี้ได้เนี่ย ฮาโอต้องเกิดมาเกิดมาปีแรกก็อาจจะพัดเจ้าผูโดนทรยศไปนะครับ เกิดมาอีกห้าร้อยปี จะไปเป็นชาแมนคิงก็โดนอาซากุระขัดขวางอีกอ่ะโดนตระกูลอาซากุระขัดขวางอีกอ่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ย ผ่านมา หนึ่งพัน ปีเนี่ยฮาโอถึงเพิ่งจะได้เป็นชาแมนคิงหรือว่าเก่งขนาดนี้ ฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยมันไม่ได้แบบตุ้มเกิดมาเก่งเลย มันมีการปู story เนี่ย ที่พอเราย้อนกลับไปดูเนาะมันมีมันมีความสมเหตุสมผลแหละอ่ะถึงแม้บางทีรู้สึกว่าฮาโอมันจะโคตร โอ พี จนทำให้ baseline ของเรื่องเนี่ยมันเวอร์เกินไปก็ตามอย่างเงี้ยแต่พอเรากลับไปดู story เนาะมันมีเหตุผลรองรับอยู่นะครับหรือว่ารีเซิร์กเองก็ตามเนี่ยที่บางทีเราอาจจะมองในมุมฝั่งพระเอกเนาะที่รีเซิร์กเนี่ย มันก็ไปย้ายข้างไปหาเอ็กลอนู่นนี่แต่ว่าคือรีเซิร์กเนี่ยเขาต้องการแก้แค้นแต่ว่าพอมันมาอยู่กับคนที่ใจเย็นอย่างอาซากุระโยอ่ะมันจะรู้สึกว่า เออรีเซิร์กอะไปหาเอ็กลอเหอะเอ็กลอมันดูจริงจังกว่าอะไรเงี้ยซึ่งพอเราพอเราโตแล้วแล้วเรามาย้อนดูอะ background story ตรงเนี้ย มันทำให้การดีไซน์ของ character เนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้น นะครับ ต่อมาข้อเจ็ดเนี่ยก็คืออาจารย์แกเนี่ย เขียนมังงะเรื่องนี้เนี่ยแกอิงจากพวกลัทธิความเชื่อนะครับอ้างอิงจากโลกจริงของเรานะครับอย่างเช่นกลุ่มกันดาระนะครับอ่ากลุ่มกันดาระก็คือเหมือนกับศาสนาพุทธนี่แหละก็รวมตัวของคนที่นับถือศาสนาพุทธมานะครับอ่ามาชิง อ่ามามาเป็นกลุ่มนี้นะครับหรือว่า X-Law เนี่ยที่อาจารย์แก reference Iron Maiden นะครับรวมถึงอัครทูตสวรรค์ก็มาในกลุ่มนี้เหมือนกันอ่าถึงแม้บทว่ามันบทมันอาจจะสู้ ฮาโอ ที่ โอ พี ไม่ได้มากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าพอมาเป็นลัทธิความเชื่อพอมีการอ้างอิง โลกของเราจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันใกล้ตัวมันสามารถจับต้องได้อ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับที่ Character Design เนี่ยเหมือนกับพอมันมี reference พอมีอ้างอิงจากความเป็นจริงเนี่ยความน่าเชื่อถือความคุ้นเคยเนี่ยที่คนดูเนี่ยมันจะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเป็นข้อแปดนะครับ คือ เป็นข้อที่ผมชอบส่วนตัวมากเลยก็คือ ลายเส้นของอาจารย์เนี่ย แกวาดเป็นเอกลักษณ์มาก คือผมว่าชอบเนื้อเรื่องหรือว่าการออกแบบตัวละครที่ผมมันแหลมแหลม ฟูฟูแหลมแหลมอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ พออาจารย์แกลงสีเนี่ย แล้วมันสวยมากเลยนะครับ จริงๆ ชาแมนคิงเนี่ย แค่เก็บหนังสือแล้วก็เอามาดูหน้าปกเนี่ย ก็ฟินแล้วนะ การออกแบบดีไซน์แต่ละตัวเนี่ย costume แต่ละตัวเนี่ย เท่มาก อย่างเช่น โฮโลโฮโลตอนแรกอ่ะมันจะดูเกรียนๆหน่อย แต่ว่าพอหลังๆเนี่ย โอ้มันดูโคตรเท่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ของการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายตัวละคร costume ต่างๆนะครับ ซึ่งบางเรื่องเนี่ยใส่เรื่องใส่ชุดเดียวทั้งเรื่องเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่เนี้ยมันก็มีการเติบโตของตัวละครนะครับ ข้อเก้าเนี่ยคือ อาจารย์แกเนี่ยมีความ woke ในตัวอ่ะแต่ว่าไม่ได้ woke ที่เป็นแบบอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าเป็นกระแสนะตอนนี้นะ อาจารย์แกใส่ความแบบอ่ะอย่างอย่างฟอลเนาะอาจจะตอนแรกๆคือฟอลเนี่ยเป็นคนพิการเนาะก็คือนั่งรถเข็นอ่าช็อกโกเลิฟนะครับที่เป็นคนผิวสีนะครับแอนนาเนี่ยที่มีความเป็นเฟมินิสต์มาก ไม่ใช่แบบผู้หญิง generation เก่าแล้วนะครับอ่าหรือว่าน้องของทีมฮาโอเนี่ยที่มีความเป็นเหมือนกับ tomboy หน่อยๆอ่ามีความแมนๆนะครับ อันเนี้ยมันคือความหลากหลายที่อาจารย์แก พอเราคนเราดูเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยัดเยียดว่ะ เออมันไม่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการยัดเยียดเข้ามา มันเป็นการพยายามขึ้นมา แต่อันเนี้ย มันเป็นอะไรที่ณตอนนั้นอาจารย์แกออกแบบตัวละครเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ย ถือว่านำสมัยมากเลยนะ ที่การอาจารย์แกกล้าเอาข้อไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย มาใส่ในตัวละครที่แกออกแบบ มาใส่ในเนื้อเรื่องเนี่ย แล้วอย่างแอนนาเนี่ยเป็นที่น่าจดจำดีเลยหรือฟอลเองก็ตามเนี่ยนะครับทำให้มันเพิ่มความหลากรู้สึกว่ามันนำสมัยนะครับณตอนนั้น ข้อสุดท้ายนะครับคือ ตัวละครหญิงเนี่ยน่ารักมาก ไม่เว้นแม้แต่ตัวประกอบเองก็ตาม อย่างเช่นน้องสาวโฮโดโฮโลเนาะ นะครับไอรอนเมเดนลูกทีมของ X-Law อะไรต่างๆ หรือว่า คนที่สามก็อาจจะเป็นแทร็ปหน่อยเนาะ <laughs> อาจจะเป็นฮาโออะไรเงี้ยแกออกแบบตัวละครหญิงมาเนี่ย ค่อนข้างมีเสน่ห์ก็คือ อย่างไอเมเดนเนี่ยไม่ได้มีความโหดอย่างเดียวก็ได้นางก็ได้มีความน่ารักของนางด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยพอเนื้อเรื่องเนี่ยถึงมันจะเน้นแบบฝั่งผู้ชายแหละ แต่ว่าตัวละครหญิงเนี่ยมันมีความเก่งมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแค่ supporter อย่างเดียว เมเดนเนี่ยเป็นถึงผู้นำนะครับหรือว่าซาติเนี่ยที่เป็นผู้นำของกันดาระเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็คือข้อสิบเลยนะครับตัวละครหญิงเนี่ยน่ารักไม่เว้นแม้แต่ตัวประกอบ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เหตุผลที่มารองรับว่าทำไมชาแมนคิงเนี่ยการ character design การออกแบบตัวละครเนี่ยทำได้ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีการอยากมา discuss กัน หรือว่าอยากคอมเมนต์เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ช่อง Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ขอลาไปก่อนนะที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อ่าแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ